สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator นะครับผมนะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะฮะ เกมแนวทำฟาร์มนะผมไม่ควรพลาดนะครับผมนะและก็ตอนนี้อยู่กับช่องน้าป๊อป 3D นะครับผม วันนี้เราจะมาโปรโมทนะครับหรือว่ารีวิวรถนั่นเองนะครับผมนะฮะ อันนี้เราเป็นคันที่จะปล่อยนะครับผมนะตัวนี้เป็นนะฮะ มอดรถเกี่ยวนะฮะรถเกี่ยวข้าวนะบอยเจริญนะครับบอยเจริญนะครับผมนะ บอยเจริญการช่างนะครับผมนะฮะ อันนี้เป็นตัวใหม่สุดนะฮะ2023 เลยนะครับผมคันนี้นะฮะ ผมพาดูรอบๆก่อนนะครับ นี่เป็นล้อแท็กแบบรุ่นเก่านะทุกคนนะครับผมนะฮะ ก็ ขายเล่นนะครับผมนะในราคานะฮะ800 บาทนะครับผมนะส่วนลูกค้าเก่าก็ทักทายมาได้นะฮะก็จะมีส่วนลดนะครับผมนะ อ๋อตรงนี้มีบั๊กนิดหนึ่งนะทุกคนนะฮะเดี๋ยวค่อยแก้ไขนะครับ ตัวนี้นะฮะล้อแท็กรุ่นเก่านะก็จะทรงแบบนี้นะฮะเวลาอยู่บนรถก็จะหมุนตามนะครับผมนะ ส่วนตัวใหม่ใครที่สนใจก็นะฮะ ทักทายมาที่เพจล่างคลิปได้เลยนะทั้งตัวเก่าตัวใหม่นะครับผมตัวใหม่ราคา ก็จะแพงกว่านะครับผมนะเพราะว่ามันได้สมจริงนะฮะเป็นล้อแท็กแบบรุ่นใหม่นะครับผมนะโอเค เดี๋ยวเราเอารถลงมาแล้วก็ทำการรีวิวให้ดูเลยนะครับผมนะ นี่ก็เป็นมุมมองภายในนะครับนี่ฮะเรียนประมาณนี้นะ ก็จะมีเกจนะมอนิเตอร์นะแล้วก็สวิตช์กุญแจนะครับผมนะประมาณนี้นะครับผม ยกปากเกี่ยวนะมุมมองก็นะ กำลังพอดีนะครับผมมาสตาร์ทเครื่องนะฮะ รถลงก่อนนะครับผม โมเดลตัวเดียวกันกับตัวรุ่นใหม่นะฮะไอ้ล้อแท็กใหม่นะครับผมนะฮะต่างกันแค่ ล้อเท่านั้นเองนะครับผมนะ ราคาด้วยนะครับผมนะฮะ <laughs> สนใจก็ติดต่อเพจล่างคลิปได้เลยนะทุกคนนะครับผม ตัวนี้นะฮะไฮไลท์ตัวนี้ก็คือนะครับเป็นรูปแบบแอนิเมชันนะทุกคนนะฮะ เราไม่ต้องใช้ Simple IC แล้วนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะฮะ ตัวนี้ก็เป็น mod ยกปากเกี่ยวนะสามารถลง ปากเกี่ยวแล้วก็ใช้เมาส์สไลด์ได้เลยนะครับผมนะเวลาเกี่ยวมันจะสมจริงนะครับผมนะ แล้วก็นะฮะ การใช้ร่มแอนิเมชันนะทุกคนนะฮะต้องเปลี่ยนโหมดนะ กดตัว G นะครับผมนะ แล้วก็ คลิกเมาส์นะฮะสไลด์ขึ้นลงนะฮะ ตัวเดียวกันกับตัวยกปากเกี่ยวเลยนะแต่เราต้องกด G ก่อนนะครับเป็นการสลับโหมดนะฮะ อันนี้ผมกด G นะฮะสไลด์เมาส์ คลิกขวานะทุกคนนะฮะสไลด์ขึ้นลงได้นะแล้วก็กด G อีกครั้งหนึ่งนะฮะก็จะเป็นร่มแอนิเมชันนะครับผมนะ ตัวนี้นะฮะคุ้มแน่นอนนะครับผมนะตัวนี้นะ โอเคกางร่มนะครับผม บอยเจริญนะครับผมนะ นี่สวยงามนะ คุ้มแน่นอนนะฮะระบบไฟนะฮะ ราคา800 บาทเท่านั้นนะทุกคนนะฮะโปรโมชั่นนะฮะฉลองปิดเทอมนะผม โอเคเดี๋ยวเราลองเกี่ยวเลยนะครับ ระบบปากเกี่ยวต่างๆนะฮะ ปากเกี่ยวนี่ก็ทำขึ้นมาใหม่นะทุกคนนะฮะก็ เป็นเลสนะตัด สีฟ้านะฮะสีน้ำเงินนะฮะสวยงามนะทุกคนนะฮะ ระบบสายพานนี่หมุนทุกจุดนะครับผมนะนี่ ปัดฟางด้วยนะสมจริงนะทุกคนนะฮะ ระบบไฟติดทุกดวงนะฮะ คุ้มครับตัวนี้นะฮะสวยงามครับผม นี่หน้ากากก็แจ่มใสนะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาทดสอบเกี่ยวให้ดูเลยทุกคนนะฮะ ลิ้นพันแล้วแหละ นี่เลยนะสวยงามฮะ ก็ไม่ได้ปล่อยรถใหม่นานแล้วนะทุกคนนะฮะคันนี้ก็เป็นคันล่าสุดนะฮะที่ปล่อยนะฮะ <laughs> ก็ช่วงนี้ก็จะเน้นนานๆจะปล่อยนะฮะ ป้องกันนะฮะ เด็กๆน้อยนะเอาไปแลกกันนะทุกคนนะ <laughs> ซื้อคนละคันนะแล้วก็ไปแลกนะฮะ เกี่ยวแรงๆครับวิ่งได้20นะคันนี้นะฮะ สวยงามครับทุกคนคุ้มแน่นอนนะฮะตัวนี้ รูปทรงสวยงามครับผมระบบเริ่ม เอ้ยโอ้โห แรงครับแรง <laughs> ยกหลังเลยนะฮะ เอ้ยบังต้นไม้ แมปตัวนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะดูฟางเขานะจะเป็นเหมือนเมล็ดนะทุกคน <laughs> ดูนะเป็นเหมือนเมล็ดนะฮะ เป็นที่แมปหรือว่าเป็นที่ตัวรถนะไม่แน่ใจนะทุกคน น่าจะเป็นที่แมปนะฮะอันนี้เป็นไรนะ อ่านว่าอะไรวะ R Y E R I นะฮะ เนี่ยทุกคนนะ เป็นเหมือนเม็ดๆนะ งงกันนะฮะ อาจจะเป็นที่แมปนะทุกคนนะฮะอันนี้ไม่แน่ใจนะ โอ้โหไหลเลยนะ ขับง่ายขับคล่องนะทุกคนนะฮะถ้าเป็นตัวเก่านะฮะล้อเก่าเนี่ยจะขับง่ายกว่า ล้อแท็กใหม่นะ แต่ล้อแท็กรุ่นใหม่นี่จะสมจริงขึ้นแค่นั้นเองนะฮะ ก็ราคาก็ต่างกันเล็กน้อยนะฮะ <laughs> ไม่น้อยเท่าไหร่นะหลักพันนะฮะ อันนี้เป็นเทอร์โบนะฮะ เทอร์โบธรรมดานะ เดินแรงๆเลยนะทุกคนนะ เว้ย ไม่ได้มองรถนะฮะ นี่ยืมรถเทรลเลอร์ของน้องบอยมานะฮะ ก็มาเปิดตัวที่นาเลยนะไม่เสียเวลานะฮะขับรถมานะ <laughs> รีวิวให้ดูสักหนึ่งอุ้มเลยนะฮะจุใจไปเลยนะฮะ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะใครที่นะชื่นชอบ mod แบบไทยนะครับผมในเกม Farming นะฮะ ตอนนี้ก็เล่น19นะหลักแล้วนะฮะ22นี่ไม่ค่อยได้เข้าแล้วนะ <laughs> 22นะฮะภาพสวยสมจริงนะฮะแต่ว่า mod ราคาค่อนข้างสูงนะครับผมนะก็ คน เนาะส่วนใหญ่เป็นเด็กนะฮะเนาะก็งบประมาณไม่ค่อยถึงนะฮะ ในส่วนของ EVS 20นะฮะก็เห็นถามมาเยอะเหมือนกันนะฮะ ส่วนใหญ่จะ เล่นในมือถือเนาะ EVS 20นะฮะแต่ผมไม่ค่อยได้ค่อยปล่อยเท่าไหร่นะ เพราะว่า ราคามัน ถูกไปนะแล้วก็งานมันหลุดง่ายนะ ขายกันหลัก50 บาท20 บาทนะ <laughs> นี่หน้ากากไฟหน้าอย่างแจ่มนะทุกคน สวยงามครับคันนี้นะ จับจองกันได้เลยนะฮะ รับรถทันทีนะครับผมไม่ต้องรอนะฮะ ในราคา800 บาทนะครับผมนะฮะ ก็ฝากให้ทุกคนสนับสนุนเจ้าของผลงานนะ ใครที่สนับสนุนมาตลอดก็ขอขอบคุณนะครับผมนะก็มี ลูกค้าประจำลูกค้า VIP หลายท่านนะฮะ ก็สนับสนุนมาตลอดนะฮะเป็นกำลังใจด้วยนะฮะ ก็ ซื้อบ่อยๆซื้อกับผมบ่อยนะก็จะลดให้นะฮะ ราคาก็จะพิเศษกว่าท่านอื่นเลยนะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับผม นี่เป็นเลดเงาเนาะบอยเจริญนะฮะ ของดีบางเลนนะครับผม เห็นน้องๆสนใจเยอะนะคันนี้นะเพราะว่ามันเป็นรถทรงวัยรุ่นนะฮะ <laughs> ไม่แน่ใจนะ แต่มันเท่นะทุกคนนะ ว่าโอเคนะสวยนะทุกคนนะฮะ ผมทำมันนี่เพิ่มขึ้นมาเนาะเป็นหน้าปัดเนี่ยนะฮะ หน้าปัดตรงหน้ากากนะ คันก่อนๆไม่ค่อยได้ทำรายละเอียดตรงนี้เลยนะฮะ นี่ก็ทำให้มันสมจริงขึ้นนะฮะ เป็นการดึงดูดนะฮะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับผม
Okay.
จับจองกันมาได้เลยนะติดต่อที่เพจล่างคลิปเลยนะฮะ ก็จะทยอยทำนะฮะปล่อยทีละคันนะครับผมนะ คันไหนที่ถามมาเยอะนะฮะก็จะ อาจจะลัดคิวนะฮะปล่อยให้ก่อนเลยนะ ช่วงนี้ก็ รู้สึกว่าเงียบๆไปนะทุกคนนะฮะ <laughs> งานหมดนี่ไม่ค่อยได้ ไม่ได้อัพรถใหม่ด้วยเนาะผมคิดว่านะฮะก็แบบน้องๆก็ถามมานะฮะ ก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยปล่อยนะฮะ ช่วงนี้ก็ เริ่ม ไม่มีงบนะฮะ ซื้ออะไรแล้วนะฮะ <laughs> ไม่มีงบซื้ออะไรมาต่อรถใหม่นะทุกคนนะ <laughs> ต้องขายรถเก่าออกบ้างนะฮะทุกคน ประมาณนั้นนะฮะ <laughs> อันนี้สวยนะทุกคนนะ สวยงามเลยนะผมว่านะคันนี้นะฮะ เขารูปเขาทรงนะฮะ ถึงจะเป็นล้อแท็กเก่านะแต่ผมว่ามันยังเข้า ดูสวยกว่าขั้น ดูเด่นนะฮะดูเด่นนะฮะประมาณนั้นนะ ดูโล่งๆนะฮะแต่ก็เด่นนะครับผมนะฮะ ตอนนี้ผมตั้งอุ้มไว้ที่น่าจะ 10,000 นะ ก็ ผมคิดว่าพอดีนะเกี่ยวไปประมาณ 10-15 ทีนะจะเต็มนะฮะก็ เท่ากับ1คลิปพอดีนะฮะคิดว่านะ ใครที่เข้ามาใหม่ครับผมเนาะยังไม่กดติดตามนะฮะฝากกดติดตามช่องน้าป๊อป 3D ด้วยแล้วกันนะฮะจักรวาลแห่งรถเกี่ยวนะครับผมนะฮะ
Okay.
และก็จักรวาลแห่งรถเกษตรไทยนะครับผมนะฮะ นี่ก็ไล่เก็บเนาะ มีเวลาก็ทำตลอดนะผม ไม่มีวันไหนที่ผมแบบ คิดว่าจะไม่ทำนะ ผมทำทุกวันเลยนะครับนั่งทำรถนะฮะเปิด ตื่นเช้ามาเปิดคอมนะฮะก่อนนอนก็ ต้องเปิดคอมนั่งทำนะฮะ <laughs> ใจรักใจรักนะ ประมาณนั้นนะครับผม
Okay.
เดี๋ยวช่วงปิดเทอมนี้นะฮะเดี๋ยวจะมีนะฮะ โปรโมชั่นคอร์สเรียนนะจัดสอนนะครับผมนะฮะใครที่แบบสนใจที่จะเรียนนะฮะติดต่อเพจล่างคลิปเลยนะ สอนปั้นโมเดลนะครับผมนะฮะสำหรับงาน mod โดยเฉพาะเลยนะทุกคน พื้นฐานการใช้ Blender นะฮะ ที่จริงที่ผมสอนนี่เป็นระดับกลางเลยนะ ไม่ใช่พื้นฐานนะฮะ บางทีน้องต้องไปเรียนพื้นฐานมาก่อนเลยนะฮะ นี่ผมแบบ น่าจะอยู่ระดับกลางนะสอนระดับกลางนะฮะ โอเคใกล้เต็มแล้วนะทุกคนนะฮะ ตั้งไว้ที่ 10,000 นะฮะ 10,000 ความจุนะ คุ้มครับคันนี้ฮะบอยเจริญนะ fs19 นะทุกคนนะฮะ จัดกันได้เลยนะครับผม สวยงามนะฮะขับสนุกนะฮะ <laughs> ที่ฟางมันออกผมก็ปรับใหม่นะให้มันเป็นแบบแตกๆนะฮะ ไม่เป็นเส้นตรงเหมือนคันก่อนๆนะจะเป็นเส้นตรงๆนะเหมือนคันที่แจกนะ โอเคครับผมวันนี้เรามารีวิวแค่นี้นะฮะก็ใครสนใจนะฮะติดต่อเพจล่างคลิปได้เลยนะ จับจองกันมาได้นะทุกคนนะครับผมนะ สำหรับมอด รถเกี่ยวข้าว FS19 Farming Simulator 19 นั่นเองนะครับผมนะฮะ ก็ขอบคุณท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมนะครับผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ช่องน้าป๊อป 3D ด้วยแล้วกันนะครับผมนะ ใครที่สนใจนะฮะก็เพจล่างคลิปได้เลยทักทายกันมาเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ